สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับมิมคิมินไม้ค่ะ ทุกคนคะวันนี้มิมก็กลับมาอีกแล้วนะคะ กับวิดีโอ reaction ของรายการ Youth and Melody EP นี้เป็น EP ที่ 9 แล้วค่ะทุกคน คือสาวๆ BonBon นะคะ EP นี้ได้ร่วมแสดง stage ร่วมกับครอบครัวเย่หัวค่ะทุกคน แต่ว่าสาวๆไม่ได้ขึ้นแสดงครบทั้ง 7 คนนะคะ มี 4 สมาชิกได้ขึ้นแสดงค่ะ มีอี้ฝาน เจ้าเย่ เจหลิว แล้วก็เนเน่นะคะ กับเพลงที่มีชื่อว่า Burn ค่ะทุกคน คือบอกเลยว่า stage นี้ต้องลุกเป็นไฟแน่นอน ดีงามแน่นอนทุกคน แต่น่าเสียดายคือเนเน่ไม่สบายนะคะ ตอนอัดรายการนะ ก็ยังมี แผลพลาสเตอร์นะคะ ปิดอยู่ที่แขนนะ เนื่องจากว่าน้องไปฉีดยามานะคะ แต่ว่าสาวๆก็คือดูแลเนเน่ตลอดทั้งรายการเลยนะ อี้ฝานก็คือคอยประคองพี่เน่ตลอดเลยนะคะ ก็เนเน่ก็ทำออกมาได้เต็มที่แล้วนะ โอเค ถ้างั้นเราไม่รอช้าเรามาเริ่มรับชม stage นี้ของสาวๆกับครอบครัวเย่หัวไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้บอกเลยนะว่าเน่เป็นแบบ main vocal ในทีม main dance นะคะทุกคน จะดีงามแค่ไหนมารับชมพร้อมกันเลยค่ะ สัตว์ไฟสัตว์ไฟ
燃，投票通道开启。
ดูท่า pose ยืนซะก่อน ทีมเยี่ยหัวจะมีความรู้สึกแบบ dark dark หน่อยนะทุกคน
Hey, are you ready?
如太阳般的信仰，永远握在我的左手。
เจ้าเย่หุ่นดีมาก
繁星对我仰望着，I am the role model，是盏照明的魔法，传递我的火把，不吝啬我的能量，正值青春年华。
เอวคือแบบ เป็นตัว S อะ
从不惧怕任何事，I show you now，知道什么对我最合适。但真心话的百合花，不需要做伪装，别想遮住我的光，我会一直燃烧，姿态潇潇洒洒。
夜堂里渐渐心在困惑和迷茫中前进，现在这股热烈会有释放，Burning like a fire。
ซิ่งกาดมาก เน่ แล้วก็แบบมีท่อนขึ้น high note นะ จ้ามากทุกคนร้อนแรงมาก Like a fire โอ้โหอีฝาน
不停燃烧着，发着光和热，我要照亮世界。燃烧着，燃烧着，不停燃烧着，Burning like a fire，我会不惧怕。
อีฝานเป็นสาวแซ่บเลยอะ เจหลิว เจหลิว
You ready for this one?
Yeah.
ท่อนแรปนะ
右臂，学生选的 OG，这里信任知识，以前资本自己，包括成长从生的后裔，为你挑一，不用刻意，一时探索为了正义，打开一步又一步，开在一路又一路，是一起去我们的兄弟 Go。
รอลุ้นท่อนแรปเจหลิว
向前走，不敢逗留一刹那，一面墙，那倦怠就会被击败。
อือหือ ให้มันรู้ซะบ้างนี่ใคร
我不松懈，精疲力尽，我也绝对从来不休息，在黑夜中迷路的孩子才能够不迷失。
无所畏惧的勇士，照亮世界就是我的宗旨，
อือหือเน่
没有人能熄灭我的斗志。Burning like a fire。
และเน่ต้องคุกเข่าอีกอะทุกคน
Like a fire, like a fire，即便化成灰，Burning like a fire，无畏不惧怕。燃烧着，燃烧着，不停燃烧着，
อือหือ
发着光和热，我要照亮世界。
เนเน่อีฝาน
燃烧着，燃烧着，不停燃烧着，Burning like a fire，无畏不惧怕。
โอ้สู้ๆลูกเน่ กล้องมันจะดูมึนๆนิดนึงนะทุกคนเพราะมันต้องแบบปัดสลับภาพไปสลับภาพมาระหว่างทีม ครอบครัวช่วงกับทีมครอบครัวเยี่ยหัวนะคะ มันก็เลยจะแบบดูมึนๆนิดนึงนะสำหรับ การแพนกล้องนะ stage นี้สาวๆทำได้โอเคเลยนะคะ แล้วก็ครอบครัวเยี่ยหัวนะ จะเป็น stage ที่แบบว่าจ้าๆหน่อยมีความแบบว่า hot hot ร้อนแรง แรป แบบว่าระเบิดเป็นไฟนะเวทีเนี้ย โอเคเดี๋ยวเรามาดู focus cam ของน้องเนเน่ใน stage นี้กันนะคะ มาดูกันว่าน้องคือแบบต้องพยายามแค่ไหนนะคะทุกคน กับ สภาพร่างกายที่ไม่พร้อมนะแต่ว่าคือด้วยความเป็น professional นะคะก็คือต้อง ทำ stage ออกมาให้ดีที่สุดนะโอเคเรามาเริ่มรับชมกันเลยค่ะ เนี่ย ถ้า pose ตอนเริ่มนะ อ๋อเจ้าเย่แบบจับไหล่
如太阳般的信仰，永远握在我的左手。繁星对我仰望着，来 I'm the role model，是盏照明的魔法，传递我的火把，不吝啬我的能量，正值青春
อือหือ
从不
มี
年华。
惧怕任何事
โฟกัสที่แบบว่า close up ด้วยอ่ะดีดี
，I know 知道什么对我最合适，将真心话都百合化，不需要做伪装，别想遮住我的光，我会一直燃烧，姿态潇潇洒洒。
也曾历经艰辛，在困惑和迷茫中前进。
ท่อนเน่ท่อนร้องเน่ดีมากทุกคนจริงๆ
现在这股能量快要释放，Burning like a fire。
Burn like a fire
我从不怕黑，Like a fire, like a fire，即便化成灰，Burning like a fire，无畏不惧怕。燃烧着，燃烧着，不停燃烧着，发着光和热，我要照亮世界。燃烧着，燃烧着，不停燃烧着， Burning like a fire，无畏不惧怕。 Yeah, you ready for this one?
You ready for this one?
有点够力，举起右臂，学什么帅的 OG，
อันนี้ก็เป็นท่อนของครอบครัวเย่หัวนะ
的后裔，为了挑一，不用刻意，硬实力才所谓的正义。打开一步又一步，看在一路又一路，是一起就共的兄弟 Go。
向前走，不敢逗留一刹那，因为刹那倦怠就会被击败。我不松懈，精疲力尽，我也绝对从来不休息。在黑夜中迷路的孩子才能够不迷失。
อือหือ
无所畏惧的勇士，
เจ้าเย่หุ่นดีมากจริง
照亮世界就是我的宗旨，没有人能熄灭我的斗志。Burning like a fire。
น้องพยายามแบบว่ารักษาสีหน้านะทุกคน
Like a fire, like a fire，即便化成灰， Burning like a fire，无畏不惧怕。燃烧着，燃烧着，不停燃烧着，
อันนี้จะเป็นท่อนเนเน่กับอี้ฝานนะคะ
发着光和热，我要照亮世界。燃烧着，燃烧着，不停燃烧着， Burning like a fire，无畏不惧怕。
พอมาสังเกตแบบ focus cam เนเน่ก็คือน้องสู้สุดใจมากอะทุกคน แต่ตอนนี้เนเน่หายป่วยแล้วนะคะทุกคนก็ดีขึ้นแล้วนะ ก็ stage นี้โดยรวมออกมาค่อนข้างดีนะคะ ถึงแม้ว่า stage คู่นี้จะไม่ได้ที่1แต่ก็ได้ที่2นะคะทุกคน อี ก็สาวๆ4คนสาวๆบอนบอนทำออกมาได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ร่วมกับทีมเย่หัวด้วยนะ ดีมากๆ ส่วนวันนี้นะคะ สาวๆ BonBonGirls ก็มี First Fan Site ที่เป่ยจิงปักกิ่งด้วยนะคะทุกคนก็มารอติดตามดู moment ในงาน fansite ของสาวๆกันนะคะสำหรับวันนี้นะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิป reaction วันนี้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งดุงดิงดุงดิงเพื่อติดตามคลิปที่มิสปอยออกมาหน้าด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้มิมไปแล้วค่ะเราเจอกับมิมใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
也曾历经艰辛，在困惑和迷茫中前进。现在这股能量快要释放， Burning like a fire。